ฮาคุกำลังเก็บสมุนไพรในป่าจนกระทั่งเขาได้พบกับนารูโตะที่หลับไหลเหนื่อยล้าจากการฝึกฝน เขาปลุกนารูโตะที่ประกาศเสียงดังว่าเขากำลังฝึกฝนให้แข็งแกร่งขึ้นโดยเชื่อว่าฮาคุเป็นเด็กผู้หญิงและต่อมาก็พยายามทำให้เธอประทับใจฮาคุบอกนารูโตะว่าเมื่อคนคนหนึ่งมีคนที่มีค่าให้ปกป้องคนคนนั้นจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนารูโตะพิจารณาข้อความนี้และเห็นด้วยอย่างกระตือรือร้นที่บ้านของทาสึนะซากุระและสึนามิกังวลเรื่องที่นารูโตะใช้เวลาในคืนก่อนอยู่คนเดียวในป่าเพื่อฝึกวิชาแต่คาคาชิบอกว่าไม่ต้องกังวลซาสึเกะจากไปทันทีโดยบอกว่าเขาจะไปเดินเล่นตอนเช้า กลับเข้าไปในป่าฮาคุบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะก่อนที่จะจากไปและซาสึเกะก็มาถึงเพื่อตรวจสอบนารูโตะเด็กชายทั้งสองดูว่าเขาขาดอาหารเช้าแล้วก็ฝึกปีนต้นไม้ต่อไปจนถึงตอนเย็นจนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็ขึ้นไปบนยอดต้นไม้ของตนได้นารูโตะและซาสึเกะกลับมาที่บ้านของทาสึนะอย่างมีชัยนารูโตะร่าเริงแต่ก็หมดแรงจากความพยายามอินาริรู้สึกกระวนกระวายใจเมื่อเห็นนารูโตะซึ่งหมดแรงเพราะสิ่งที่อินาริคิดว่าเป็นการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์กับกาโต้และคนของเขาเขานึกถึงไคซ่าและบอกนารูโตะทั้งน้ำตาว่าเขาคิดว่าเขาชนะได้เพราะเขาไม่ได้ทนทุกข์ทรมานเหมือนที่อินาริมีนารูโตะบอกอินาริว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดและลุกออกจากโต๊ะไป ต่อมาในคืนนั้นคาคาชิบอกอินาริผู้สิ้นหวังว่านารูโตะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาคาคาชิอธิบายต่อไปว่านารูโตะเป็นเด็กกำพร้าที่ต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าที่อินาริรู้และเข้าใจความเจ็บปวดของอินาริดีกว่าใครๆหมอนั่นร้องไห้จนไม่มีอะไรจะร้องแล้ววันรุ่งขึ้นทีมเจ็ดคุ้มกันทาสึนะไปที่สะพานแต่ปล่อยให้นารูโตะนอนพักฟื้นจากการใช้จักระมากเกินไปเมื่อถึงไซต์งานทีมต้องเผชิญหน้ากับซาบุสะที่กลับมาในรอบที่สองแล้วตอนนี้ก็จบลง